วันนี้พี่ดีมจะมานำเสนอ Promotion ล้อแท้ สิบเก้า ยี่สิบ ครบจบที่เดียว ล้อพร้อมยางในราคาไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ได้ล้ออะไรกันบ้าง นี่เลยแบรนด์ Wake Niche สามศูนย์ห้า Force ทั้งนี้ทั้งนั้นรวมถึงแบรนด์ G-Force BC Force นะครับ สต็อกตอนนี้นะครับ ที่มีของพร้อมจัดจำหน่ายมีตัวไหนกันบ้าง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทสำหรับล้อ BC Force จัด Promotion พร้อมยางมีส่วนลดให้อีก ห้าพัน บาท ล้อ สอง ชิ้นตัวแรกจากค่าย Raceforged นะครับ ซึ่งมีล้อลักษณะ สิบ ก้านเจาะก้านทะลุสวยโคตรๆ ในช่วงปลายปีแบบนี้นะเพื่อนๆใครมองหาร้านแต่งรถครบวงจรที่มีสินค้าให้เลือกหลากหลายครอบคลุมที่สุดในกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะ Racespec เป็นหนึ่งในร้านที่เพื่อนจะต้องนึกถึงวันนี้เพื่อนๆอยู่กับพี่ดีม Racespec กับช่อง Racespec Wheel เพื่อนแท้คนรักรถนะฮะวันนี้พี่ดีมจะมานำเสนอ Promotion ล้อแท้ สิบเก้า ยี่สิบ ครบจบที่เดียวสินค้าเนี่ยมีให้เลือกเป็น step ไม่ว่าจะเป็นล้อหลักหมื่นถึงล้อหลักแสนอยู่กับพี่ดีมในช่วงอย่าหาว่าดีมป้ายยานะครับ คลิปนี้สั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความชมคลิปนี้จบเมายาแน่นอนเพื่อนเข้ามาแล้วก่อนอื่นเลย กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ หรือสินค้าดีๆ ใครเห็นแล้วโดนใจ โทรสอบถามปรึกษาเพิ่มเติมได้ พี่ดีมและทีมงานยินดีให้คำแนะนำเพื่อนๆ ด้วยความเต็มใจอย่างแน่นอนฮะ ไม่เสียเวลาเราไปรับชม Promotion พร้อมกันฮะ step แรกนะครับเพื่อนๆพี่ดิมจะแนะนำแบบนี้แล้วกันนะฮะสำหรับงบประมาณแรกนะครับก็คือล้อพร้อมยางในราคาไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ได้ล้ออะไรกันบ้าง นี่เลยแบรนด์ Wake Niche สามศูนย์ห้า Force ทั้งนี้ทั้งนั้นรวมถึงแบรนด์ G-Force ด้วยที่เป็นล้อ สอง ชิ้นแบรนด์คนไทยแบรนด์แรก ซึ่งได้รับความนิยมมากๆนะครับซึ่งล้อในกลุ่มนี้นะฮะจะมีดีไซน์ให้เลือกค่อนข้างหลากหลายในราคา rate ประมาณนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ลองดูว่าสนใจล้อแบรนด์ไหนนะครับล้อ สอง ชิ้นอย่าง G-Force เนี่ยได้รับความนิยมสุดๆเลยตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็น จี เอฟ ศูนย์หนึ่ง จี เอฟ ศูนย์สอง และตอนนี้เนี่ยกำลังคลอดออกมาหลายๆตัวนะครับส่วนแบรนด์
Yes.
Wake ก็จะมีรุ่น วี เอฟ ศูนย์ สี่ ในส่วนที่ราคาที่จับต้องง่ายมากๆ และได้ล้อที่มีมาตรฐานนะครับส่วนยางน่ะพี่ดิมอยากจะจัดเป็นเซตให้เพื่อนๆนะแต่ว่าเลือกตามรุ่นรถดีกว่า เพราะว่าเรื่องยางเนี่ยสำคัญที่นี่เนี่ยอยากจะจัดยางให้ตามพิกัดรถที่เพื่อนๆขับอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคือล้อพร้อมยางเรามีส่วนลดเพิ่มเติมให้ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทอยู่แล้วอยู่ที่แบรนด์ล้อ แล้วก็มีบริการหลังการขายสลับยางถ่วงล้อเติมลมดูแลฟรีตลอดอายุการใช้งานกันเลยทีเดียว ส่วนใครที่อยากได้ล้อแบรนด์นอกในงบประมาณใกล้เคียง ตัวนี้ก็คือแบรนด์ Niche เป็นล้อที่ได้รับความนิยม มาอย่างยาวนานหลายปีแล้ว เพราะว่าดีไซน์เขาหลากหลายคุณภาพเขาได้ ในงบประมาณเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะได้ล้อแบรนด์ Niche ไว้ในครอบครอง ส่วนที่ราคานี้ยังไม่รวมยางนะฮะหรือจะเป็นอีกตัวอย่าง สามศูนย์ห้า Forged ที่เป็นซีรีส์ Flowforming ก็จะมีให้เลือกหลากหลายเช่นเดียวกัน มีมาจัดกันทุกวันไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่น รถยุโรป รถตู้ผ่านเวลไฟเนี่ยบอกเลยว่าได้รับความนิยมสุดๆเลย ใช้งบประมาณล้อพร้อมยางเนี่ยไม่ข้าม หนึ่งแสน แน่นอน แม้ว่าจะเพื่อนๆจะเลือกยางเกรดท็อปสุดอย่างมิชลินก็ยังอยู่ในงบนี้นะฮะ ใครที่ขับรถรุ่นไหนอยู่อยากได้สเปครายละเอียดเกี่ยวกับยางแต่ละรุ่นก็สามารถติดต่อปรึกษาสอบถามเพิ่มเติมได้เลย เพราะฉะนั้นนะฮะวิดีมสรุปให้เลย Promotion ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทสำหรับ Promotion ล้อแท้นะฮะเราจะได้ล้อที่เป็นเทคโนโลยี cast หรือล้อ Flowforming ที่เป็นแบรนด์ล้อแท้ แค่นี้ก็ปลอดภัยสบายใจหายห่วงแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชม Promotion สำหรับล้อที่อยู่ในช่วง หนึ่งแสน กว่าบาทถึง สองแสน กันว่ามีล้ออะไรให้เล่นกันบ้างครับสำหรับคนที่มีงบประมาณฮะ ใครที่มีงบประมาณนะฮะอยู่ในช่วง หนึ่งแสน ถึง สองแสน พี่ดิมจะแบ่งเป็น สอง ช่วงแล้วกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับเพื่อนๆจะได้ล้อในกลุ่ม Flowforming หรือจะเป็นล้อ Forged Monoblock ในบางรุ่นนะครับล้อ Flowforming อย่างแบรนด์อเมริกาแท้ๆอย่าง Vossen Vorsteiner Stance ตัวนี้ถือว่าอยู่ในงบประมาณที่ทะลุแสนขึ้นมานิดนึง พร้อมยางก็อาจจะอยู่ใน rate ประมาณแสนห้าบวกลบ ในช่วงที่พี่ดิมทำคลิปตอนปลายปีแบบนี้นะฮะ ช่วงนี้ล้อนำเข้าราคาอาจจะสูงขึ้นเล็กน้อย เพราะว่ามูลค่าอลูมิเนียมและมูลค่าเหล็กในตลาดเนี่ยค่อนข้างจะผันผวนมากๆ ถ้าเป็นล้อในโซนอเมริกา ล้อ Flowforming ที่ผลิต Made in ยู เอส เอ และนำเข้ามาขายในประเทศไทยเนี่ยในราคาแสนต้นๆ ยังไม่รวมยาง รวมยางแล้วก็น่าอยู่ประมาณแสนกลางๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การเลือกยางเป็นหลักนะครับอย่าลืมทุกครั้งที่พี่ดิมบอกเนี่ยอย่ามัดรวมยางโดยที่เรายังไม่รู้คุณภาพยาง
Yes.
เพราะว่ายางถูกและดีไม่มีในโลก อย่าเลือกผิด เพราะว่ามันอันตรายกับเรามากๆ ให้เลือกให้เหมาะสมกับการใช้งาน ส่วนในงบประมาณแสนต้นๆนะครับที่พี่ดิมนำเสนอเลยนั่นก็คือแบรนด์ Wwork ครับล้อแท้แบรนด์ญี่ปุ่นที่เรียกได้ว่าสายหรูสาย วี พี เนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับที่ Racespec ก็พร้อมจัดจำหน่ายนะครับสต็อกเดือนธันวาคมที่มีของเลยก็มี Wwork ซี วี เอ็กซ์ ขอบ ยี่สิบ นะครับ เอส ที หนึ่ง เอส ที สาม หรือใครชอบไม่ซ้ำใครนะฮะก็นี่เลยครับ เอส จี หนึ่ง ตัวนี้จะเป็นล้อสีขาวนะครับแล้วก็จะมีอีกสองตัวก็คือ เอช อาร์ สองศูนย์หนึ่ง กับ จี อาร์ สองศูนย์สี่ ครับบอกเลยว่าแต่ละลายเนี่ยโดนใจทั้งนั้น หรือใครอยากได้ลายอื่นก็แน่นอนครับ สามารถสั่ง pre-order ได้จากประเทศญี่ปุ่นใช้เวลา สองถึงสาม เดือนด้วยกันนะครับผม ส่วนใครที่แบบเฮ้ยไม่อยากได้ล้อ Flowform อ่ะอยากได้ล้อ forged จัดให้ครับสำหรับล้อ Forged ที่ได้รับความนิยมมาก ๆ ตอนนี้คือแบรนด์ Raceforged ครับล้อ Forged Monoblock แท้แบรนด์ไต้หวันที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ Raceforged เนี่ยนะฮะตอนแรกเนี่ยเขาจะผลิตล้อที่เป็น Forged Monoblock มา เดี๋ยวเราจะไปว่าถึง Forged สอง ชิ้นใน step ต่อไป
Yes.
ตอนนี้ Forged Monoblock ของแบรนด์ Raceforged มีให้เลือกกันประมาณ ห้า ลายแล้ว ตอนนี้มีรุ่น อาร์ เอฟ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ แล้วก็รุ่น บี เอฟ ศูนย์หนึ่ง ซึ่ง บี เอฟ ศูนย์หนึ่ง เป็นล้อก้านวายเจาะทะลุที่ดีไซน์สวยงามเฉียบคมนะฮะ ตอนนี้ฮิตทุกลายบอกเลย และตอนนี้นะครับกำลังจะมีคลอดใหม่อีก สาม ลายนั่นคือ อาร์ เอฟ ศูนย์ห้า อาร์ เอฟ ศูนย์หก และ อาร์ เอฟ ศูนย์เจ็ด บอกเลยว่าเป็นล้อ Forged ที่ดีไซน์สวยแล้วก็เฉียบคมที่สุดแบรนด์หนึ่งในตลาด ส่วนที่ราคาของ Forged Monoblock ขอบ สิบเก้า และ ยี่สิบ ของล้อแบรนด์ Raceforged หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ขอบ ยี่สิบ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้มี Promotion จัดพร้อมยางมีส่วนลดเพิ่มเติมหรือจะผ่อนบัตร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้ฮะ ส่วนล้อ Forged ที่อยู่ใน rate ราคาใกล้เคียงกันก็จะมีแบรนด์ สามศูนย์ห้า Forged ที่อยู่ในสนธิราคาประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับล้อ Forged Monoblock สิบเก้า และ ยี่สิบ จะราคาต่างกันเล็กน้อยนะฮะ มาถึงพระเอกสำหรับ Forged Monoblock นั่นก็คือแบรนด์ BC Forged นะครับ ล้อ BC Forged เป็น Forged Monoblock แท้ที่ได้รับความนิยมที่สุดในพศนี้สำหรับคนเล่นรถ คนเล่นล้อต้องรู้จักล้อแบรนด์นี้นะครับส่วนที่ราคาของล้อ Forged Monoblock สิบเก้า ยี่สิบ ของแบรนด์ บี ซี นั่นก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทสำหรับล้อ สิบเก้า แล้วก็ล้อ ยี่สิบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ จัด Promotion พร้อมยางเรามีส่วนลดสูงสุดให้ถึง ห้าพัน บาท แต่ว่าพอเป็นล้อพิกัดใหญ่ ๆ แบบนี้นะฮะ จะมีลายละชุด สีละชุดเท่านั้นนะฮะ มาก่อนรอก่อน เพราะว่าปกติแล้วล้อพวกนี้สามารถสั่งตัดสั่งผลิตใช้เวลาประมาณ สอง เดือนบวกลบ เพราะฉะนั้นคือใครที่สนใจอยากจะรอก่อนเที่ยวปีใหม่ เห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์อยากโดนตัวไหนรีบจับจองรีบทัก inbox มา เพราะว่าช่วงนี้บอกเลยว่าขายดีมากๆสำหรับล้อใหญ่ล้อแท้แบบนี้
Cause I, I, now I'm falling for love. I, now I'm falling for love. I, now.
ส่วนสำหรับล้ออยู่ในพิกัดแสนปลายเราจะพูดถึงใครที่มีงบประมาณแบบเหลือๆเลย อยากได้ล้อที่มีดีไซน์ที่มีลูกเล่นสวยงาม และเป็นล้อ high-end นะครับแน่นอนครับหนึ่งในนั้นคือแบรนด์ บี บี เอส บี บี เอส จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะซีรีส์ที่พี่ดิมจะพูดถึงก็คือแบรนด์ BBS Flowforming Made in Germany รุ่นยอดฮิตคือ ซี อาร์ หรือจะเป็น ซี ซี อาร์ เป็นต้นตัวนี้ราคาขอบ สิบเก้า ยี่สิบ อยู่ใน rate ประมาณแสนเจ็ดถึงแสนแปดกว่ากว่า Made in Germany ที่นำเข้าเข้ามาเนี่ยราคาสูงขึ้นถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันสำหรับซีรีส์ที่เป็น Flowforming แบรนด์ระดับโลกอย่าง บี บี เอส หรือใครที่สนใจล้อแบรนด์ บี บี เอส ที่เป็นล้อ Forged รุ่น อาร์ ไอ เอส หรือ อาร์ ไอ ดี สามารถสั่ง Pre-order ได้ใช้เวลารอของประมาณ สาม เดือนบวกลบนะฮะ แล้วแต่ช่วงคือล้อพวกนี้เนี่ยจะค่อนข้าง rare item แล้วก็หายากมากๆ ส่วนที่ราคาของ บี บี เอส ตัวนี้ก็อยู่ใน rate ประมาณ สามแสน กลางๆ ถึง สามแสน ปลายๆ ใครที่เหลือๆก็สอบถามเพิ่มเติมแล้วกันนะฮะ ส่วนล้อ สอง ชิ้นที่ได้รับความนิยมมากๆ และพี่ดิมกำลังจะนำเสนอตัวใหม่ล่าสุดด้วยนั่นคือล้อ BC Force สอง ชิ้น และ Raceforged สอง ชิ้น ตอนนี้ Raceforged ก่อนละกันนะฮะ เพราะว่ามันเพิ่งมาลงอุ่นๆ สดๆร้อนๆเลยนี่เลยฮะ รุ่น นี่เลยครับ เอ เอฟ ศูนย์หนึ่ง ครับ ล้อ สอง ชิ้นตัวแรกจากค่าย Raceforged นะครับ ซึ่งมีล้อลักษณะ สิบ ก้านเจาะก้านทะลุสวยโคตรๆนะครับ ส่วนที่ราคาของล้อตัวนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใช้งบประมาณประมาณแสนปลายๆถึง สองแสน ต้นๆนะครับ ก็จะได้ล้อ สอง ชิ้นที่มีลูกเล่น สเต็ปก้านที่มีความสวยงามและมี detail ที่บอกเลยว่าตีล้อลักษณะขอบสเต็ปแบบนี้นะฮะ ก้านเจาะทะลุแบบนี้ต้องใช้งบประมาณ สามถึงสี่ แสนบาท แต่ตัวนี้ราคาเนี่ยกำลังสวยไม่แพงจนเกินไปเหมาะแก่การจับจองอย่างยิ่ง มีชุดเดียวด้วย หรือใครสนใจสั่งตัดรอหลังปีใหม่ได้ก็แน่นอนครับ
Yes.
เห็นดีไซน์แบบนี้โดนใจก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้ ส่วนอีกลายหนึ่งนะครับจะเป็นรุ่น เอ เอฟ ศูนย์สอง เป็นล้อลักษณะก้านเขากวางที่มีสเต็ปขอบสวยๆเช่นเดียวกันนะครับ บอกเลยว่าลายนี้เป็นล้อลายเขากวางหรือก้านวายที่มีสเต็ปสวยงามที่สุดเท่าที่พี่ดีมเคยเห็นมา ด้วยก้านที่มีลูกเล่นมีสเต็ปนะครับ ตอนนี้มี สอง สีให้เลือกก้าน gun metallic ขอบเงา แล้วก็หมุดดำนะครับ แล้วก็มีก้านดำขอบดำแล้วก็หมุดดำโคตรดุ BC Force นะครับ สต็อกตอนนี้นะฮะพี่ดิมขึ้นให้ดูนะฮะว่าล้อ สอง ชิ้น BC Force ที่มีของพร้อมจะจำหน่ายมีตัวไหนกันบ้าง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทสำหรับล้อ BC Force จัด Promotion พร้อมยางมีส่วนลดให้อีก ห้าพัน บาทนะครับผม ปีใหม่แบบนี้ใครอยากหาร้านล้อเด็ดๆ โดนๆ ใส่รถของคุณให้เพิ่มความหล่อให้ดูโดดเด่น แล้วก็ลงตัวยิ่งขึ้นสุดท้ายเพื่อนใครเมายานะฮะ อยากจะมาโดน อยากจะมาจัดก็วิ่งเข้ามาดูที่ร้านได้ทั้ง สอง สาขาพระรามสองและศรีนครินทร์เหมือนเดิมเพื่อนๆ ปีใหม่แบบนี้ หาร้านล้อโดนๆ Racespec ยินดีรับจบครับ กดไลค์กดแชร์ คิดแต่งรถคิดถึง Racespec ครับ สวัสดีครับ